โอ้โห <laughs> ว้าว ว้าวว้าว
ขอบคุณครับ เนี้ย เอากิ่งเล็ก
เอากิ่งเล็กก็ได้ค่ะ โอ้ ทูเจ๊เมื่อกี้นี้มันเหมือนของกิน มันยืนสองขา สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับภูไท พลัดถิ่นอินดี้ Channel คือเก่าจ้ามื้อนี้ละพามาเที่ยวเนาะจ้ะเนาะอยู่ Swiss Valley Hip เนาะจ้ะเนาะรีสอร์ท อยู่ราชบุรีเดี๋ยวตอนบ่าย 3เนาะจ้ะเนาะยังละพาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปเบิ่งแกะกับหมาเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เบิ่งบรรยากาศรอบๆเพราะว่าตอนนี้แดดมันแห้งมันร้อนจ้า เดี๋ยวยังละพาไปเบิ่งอัน บรรยากาศรอบๆเนาะจ้ะเนาะว่ามันละงามพอเลยแต่ก็ประทับเจอจ้าว่า มันงามจ้า เดี๋ยวนำภูไท พลัดถิ่นอินดี้ Channel ไปเที่ยวนำกันเลยจ้า จ้าบัดนี้เฮาก็มาเบิ่งกระต่ายกันเนาะจ้าเนาะ กระต่ายก็หลายสีจ้า เป็นตาฮักตาแพงคักจ้ากระต่ายนี่ พุ่นน่ะมันแล่นเหยาะกันอยู่จ้า มันก็กินพวกหญ้าพวกข่าเนี่ยจ้า นี่จ้าบรรยากาศรอบๆก็งามจ้า เป็นตาแพงแค่สองตัวนี้ กินหญ้าเอ้า <laughs> ไปแกล้ง ดมดากกันจ้า <laughs> ดมก้นกัน <laughs> พุ่นน่ะ ตัวนี้มันมักแกล้งนะจ๊ะนี่ขี้แกล้งเลย กระต่ายหลายจ้าสองตัวนี้ก็เป็นตาแพง พุ่นน่ะยืนส่องหาพร้อมจ้า ส่องหา ก็แปลว่าสองขานะคะ ภาษาภูไทยนะคะขาเรียกว่าหา หาก็คือขา อ้าวแกะเข้ามาได้ยังไงเนี่ยเอา <laughs> นึกว่ามีหญ้าให้กินหรือเปล่าเนี่ย ลืมปิดประตูไว้ <laughs> เบิ่งบรรยากาศรอบๆแล้วจ้าเด้อ ท้องฟ้าปลอดโปร่งจ้ามื้อนี้ เมื่อวานนี้ โอ้ย ฝนตกหมดมื้อเนาะ ว่าละพามาเบิ่งแกะตั้งแต่เมื่อวานนี่ มีได้มาซ้ำ ฝนมันตกจ้า อีกอย่างหนึ่งกะ มื้อนี้กะ เมมโทรศัพท์กะเต็มแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลบแล้วลบอีกอยู่ <laughs> กะถ้าเฮออัน ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางเนาะ ก็คงได้ไปซื้อเนาะจ้ะเนาะ เรื่องโทรศัพท์นี่ก็จ่มมาหลายเดือนแล้วจ้า แต่ก็ยังไม่ได้ไปซื้ออยู่ บรรยากาศรอบๆ ก็งามจ้า พ่อแม่พี่น้อง ยังไม่ได้โอกาสไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ กะมาเที่ยวอันสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยไปทาจ้า ก็ขอบพระคุณเจ้านายหลายๆ เนาะจ้ะเนาะ ที่พามาเที่ยวนำเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศสดชื่นจ้า โอโซน สบายตา สบายเจอ สบายใจจ้า รถโฟล์ก เว้าถืกบ่นี่ รถตู้ รถบัส <laughs> อ้าว แกะแล่นมาเลยจ้า นี่ มื้อนี้นี่ได้สัมผัสแกะแบบใกล้ชิดเลยจ้า แบบคือเลย <laughs> เอาจ้า มาเฮออาหารแกะกันเนาะจ้าเนาะ อันที่อันเจ้าหน้าที่เพิ่นถืออยู่นี่ก็คืออันเบอร์ปอเด้อจ้าเด้อ เบอร์ปอก็คือใบปอนั่นเองนะคะ ถามเพิ่นแล้วก็เว้าอันใบปอเนี่ยแกะชอบกินมากเลยนะคะ นี่จ้ะ ตอนนี้ก็อุ้ย แกะลุ่มเลยจ้า <laughs> กินยุบยับยุบยับยุบยับ อย่าหายจ้า เสียงเคี้ยว เสียงยำของแกะนี่ โอ้ เสียงดังม่วนแฮงจ้า เฮากับบรรยากาศ แต่ว่าต้องปิดเสียงไว้ เพราะว่ามันได้เสียงเพลงเข้ามาพร้อมแล้วจ้ะเนาะ <laughs> แกะมันฮู้แฮงจ้าพ่อแม่พี่น้อง มันฮู้ในภาษากลางก็คือมันเชื่องนะคะ ภาษาภูไทเชื่อง ฮ้องเว้าเรียกว่ามันฮู้ ก็คือมันเชื่องนั่นเองนะคะ แกะมันไม่กลัวคนเลยนะคะ ดูสิ โอ้ย แกะมันแรงเยอะมากเลยค่ะ ต้องระวังนะคะ ถ้าเราไปให้อาหารมันแบบใกล้ชิดแบบนี้ ระวังแกะเหยียบเท้าด้วยค่ะ คือนางไม่ได้สนใจเลยนะคะ นางจะกินใบปออย่างเดียวเลยค่ะ เบิ่งดูพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บโนโอเคค่ะดอ <laughs> ทั้งย้านแกะเหยียบตีนจ้าพ่อแม่พี่น้อง ทั้งอย่าถ่ายคลิป เมมโทรศัพท์ก็เต็ม โอ้ย ชีวิตเนาะ <laughs> เป็นตาลิตนซาดเจ้าของกะดะกะดอ พู้น กินอย่างแซ่บเลยจ้าแกะ <laughs> นี่จ้า <laughs> ทริปนี้นี่คุ้มอยู่จ้า แต่ว่าเสียดายเมื่อวานนี้ มาฮอดรีสอร์ทผัดช่วงบ่ายผัดฝนตกหมดมื้อหมดคืนเนาะจ้ะเนาะ ก็โพดว่าฝน บรรยากาศดีดีจ้า อันนี้กะมะอูบ มะอูบปั้น <laughs> เพิ่นเลยนะ เขาปั้นเป็นคืออันฟักทองอันมะอูบวันฮาโลวีนนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็กังหันจ้ะ ของรีสอร์ท Swiss Valley Hip Resort เนาะจ้ะเนาะ งามๆ เด้อจ้ะเด้อ ก็อย่าลืมนะจ้า ถ้าอันเพิ่นมาเที่ยวจังหวัดราชบุรีกะ อำเภอสวนผึ้งนี่ กะที่เที่ยวหลายจ้า เฮากะสามารถเลือกพักรีสอร์ทได้ตามที่เฮาต้องการได้เลยนะจ๊ะเนาะ ก็คือราชบุรีนี่ที่เที่ยวหลายแล้วก็ที่พักงามเนาะจ๊ะเนาะ บรรยากาศดีดีจ้า นี่จ้า กังหันลม ต่อมานะคะก็จะเป็นเล้าไข่ไก่อารมณ์ดีนะคะ ทางรีสอร์ทก็จะเปิดเพลงนะคะ เพราะๆ ยุค 90 นะคะ ให้ทางแม่ไก่เนี่ยได้ฟังนะคะ ก็จะได้ออกไข่ให้เราได้กินเนี่ยแบบดีต่อสุขภาพอะค่ะ ก็เป็นอะไรที่น่าเลี้ยงมากเลยนะคะ เพราะว่าโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคไตอะค่ะ ถ้าเราเลี้ยงเนาะ เราก็จะลดต้นทุนในการซื้อไข่ได้เยอะเลยนะคะ ได้กินแล้วค่ะ ไข่ดาวเมื่อเช้านี้อร่อยมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นไข่ดาว อารมณ์ดี อารมณ์ดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ตอนนี้ม้าก็กำลังเล็มหญ้าอยู่จ้า จ้ะบรรยากาศ น่ะเห็นบ่จ้าแกะมันลอดออกมาจากหู นี่จ้ามันลอดออกมาจากหูนี่ละป่องนี่ละจ้า ก็อย่าลืมนะจ้าถ้ามักกะฝากกดติดตามให้เลยนะจ้า
ก็มาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าจะชอบนะคะในการชมกระต่าย แกะแล้วก็ม้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องภูไท พลัดถิ่นอินดี้ Channel ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาจับ
ว้าวว้าว
ขอบคุณครับ เนี้ย เอากิ่งเล็กก็ได้
เอากิ่งเล็กก็ได้ค่ะ